คุณแอนเนอร์ครับ ก่อนอื่นเลย ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ ช่วงฉลองที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีใครส่งข้อความแสดงความยินดีมาบ้าง แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการได้ชูถ้วย แล้วก็ขบวนพาเหรดที่กำลังจะมี
โอ้คำถามมาเป็นชุดเลยนะครับ ก็มีคนส่งข้อความมาเยอะมากครับ ส่วนใหญ่จะพูดคล้ายๆกัน แต่ก็รู้เลยว่าทุกข้อความมาจากใจจริงๆ ผมก็พยายามตอบให้ได้มากที่สุด ไม่ได้ตอบยาวมาก แต่พยายามตอบทุกคนครับ โดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มันสุดยอดมากๆเลยสำหรับแฟนลิเวอร์พูลหลายๆ คน ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในวันที่ดีที่สุดในชีวิตพวกเขาเลย แล้วผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ ตั้งแต่มาถึงสนาม แฟนๆ ก็ส่งเสียงเชียร์กันแบบสุดๆ แล้วพอเริ่มเกมเราก็ดันโดนนำก่อนอีก มันยิ่งทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เราต้องลุยเอง แล้วพอทำประตูได้ เห็นทั้งนักเตะกับแฟนบอลดีใจกันขนาดนั้น มันทำให้ผมรู้สึกโชคดีมากที่ได้อยู่ตรงนี้
แล้วคนที่ดังที่สุดที่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีคือใครครับ
ผมว่าคงเป็นเจอเก้นคล็อปนั่นแหละครับ
เขาพูดว่าอะไรบ้างครับ
ก็แนวๆว่า ยินดีด้วยนะ ตอนนี้นายก็รู้แล้วว่าทำไมสโมสรนี้ถึงพิเศษ และตอนนี้นายก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แล้วนะ เขาดีใจกับผม กับนักเตะ กับทีมงาน แล้วก็แฟนบอลทุกคนเลยครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าเจอเกนเป็นคนยังไง ใจดี มีความสุขกับคนรอบข้างตลอด จริงๆ ยังมีอีกหลายคนส่งมานะครับ แต่ที่ดังที่สุดก็น่าจะเขานี่แหละ
แล้วหลังจากการฉลองใหญ่ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้มองไปข้างหน้าว่ายังไงบ้าง จะกลับมาโฟกัสกับเกมที่เหลือยังไง แล้วเห็นโอกาสอะไรในโปรแกรมที่เหลือ
ก็ดีนะครับ เพราะเกมที่เหลือยังต้องเจอกับทีมแข็งๆ อย่างเชลซี อาร์เซนอล ไบรตัน แล้วก็พาเลส มันก็ทำให้ทุกเกมมีความท้าทาย แล้วก็ช่วยให้เรายังมีแรงจูงใจอยู่ ถึงจะเป็นช่วงท้ายฤดูกาล แต่ผมก็มองว่ามันคือการเริ่มต้นของฤดูกาลหน้าด้วยเลย เกมแรกที่ต้องเจอคือเชลซี ซึ่งเราก็เคยเจอกันมาแล้วช่วงต้นฤดูกาล ตอนนั้นผมยังแอบแปลกใจเลย ว่าทำไมตอนนี้เราถึงทิ้งห่างเขาได้เยอะขนาดนี้ เพราะวันนั้นพวกเขาเล่นดีกว่าเราด้วยซ้ำ แต่เราก็ยังหาทางเอาชนะได้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทีมเรามี คือบางเกมเราอาจไม่ได้เหนือกว่าชัดๆ แต่ก็ยังหาทางชนะได้อยู่ดี มันไม่ใช่สิ่งที่เราเจอบ่อย เพราะปกติเราคุมเกมได้ แต่เกมนั้นถือว่าเหนื่อยจริงๆ เพราะงั้นที่ตอนนี้เรานำพวกเขาได้ขนาดนี้ ผมว่าน่าชื่นชมทุกคนในทีมเลยครับ
ขอบคุณงามๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะครับ ก็ขอบอลเนี่ยต้องช่วยกันไปอุดหนุนนะครับกิสโมนะครับเขามีกว่า สิบสาม สาขาใน Premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับ ใกล้ๆบ้านลองไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accessory Mobile Accessory นะครับ ที่วางโทรศัพท์ gadget อื่นๆ ฟิล์ม ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบนะครับ ก็ สแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฟรี สองเก้าเก้า ทุกอย่าง สองเก้าเก้า จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่า Gizmo อุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์เสริมดีๆ สำหรับคุณต้องมีติดบ้านกันนะ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องฤดูกาลหน้าแล้ว ขอถามเรื่องของเทรนต์หน่อยครับ สถานการณ์เป็นยังไง หวังว่าเคลียร์ได้เมื่อไหร่
เหลือประมาณ สี่ สัปดาห์ครับ
มีอะไรอัปเดตบ้างไหมครับ
ถ้ามีข่าว ผมคงไม่ใช่คนแรกที่บอกแน่ครับ แต่คนตรงหน้าผมพวกนี้แหละ น่าจะได้รู้พร้อมๆกัน ถ้ายังไม่มีข่าวจากฝั่งเรา ก็แปลว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะพูดเรื่องนี้ครับ
เมื่อคืนนี้เชลซีลงเล่นในเกมยุโรปใช่ไหมครับ คุณได้ดูเกมนั้นไหมเอ่ย แล้วคุณได้อะไรจากเกมนั้นบ้าง
บางช่วงผมก็ได้ดูครับ เห็นว่าเขาเปลี่ยนตัวนักเตะออกตอนพักครึ่งเยอะเลย แล้วก็ใส่คนใหม่ลงมาแบบคุณภาพไม่ได้ตกเลย นี่แหละคือความเข้มข้นของรอบรองในยุโรป แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือพรีเมียร์ลีก ทุกทีมมีนักเตะเก่งๆกันหมด เราก็เหมือนกัน เปลี่ยนใครลงมาก็ยังเล่นได้ดี นี่แหละ เหตุผลที่ลีกนี้คนถึงชอบดูกันเยอะ เชลซีเป็นทีมที่ดีมาก สำหรับผมนะ ที่เห็นชัดสุดก็คือตอนที่เขามาเยือนเราแล้วเล่นได้ดีในสนามเรา มันบอกเลยว่าพวกเขามีคุณภาพแค่ไหน
ตอนนี้ทีมคุณมี แปดสิบสอง แต้ม ถ้าชนะหมดอีก สี่ เกมจะได้ เก้าสิบหก แต้ม ซึ่งพอจะคว้าแชมป์ได้เลยในหลายปีที่ผ่านมา สำคัญแค่ไหนสำหรับคุณที่จะพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดก่อนจบฤดูกาล
เราก็จะพยายามชนะให้ได้ทุกเกมครับ นั่นคือสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ นักเตะทุกคนที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลควรมีเป้าหมายแบบนั้นเสมอ ผมมองว่าถ้าจะตัดสินผลงานเราควรมองที่แต้มที่เราทำได้ตอนนี้ เทียบกับทีมที่เคยได้แชมป์ก่อนหน้านี้ สี่ เกมสุดท้ายมากกว่า เพราะสถานการณ์มันต่างกัน ตอนนี้เรายังแข่งขันอยู่ แต่เราก็ต้อง rotation นักเตะบ้าง ผมจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นบางตำแหน่ง ไม่ใช่เปลี่ยนทั้งทีม แต่บางคนจะได้โอกาสมากขึ้น ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะอ่อนลงนะครับ เพราะเรายังเชื่อมั่นในนักเตะที่เราจะใช้เหมือนเดิม ยังไงผมก็ว่าควรมองที่แต้มที่เราทำได้ตอนนี้ แล้วเปรียบเทียบกับทีมแชมป์ในอดีต จะตรงกว่าครับ
ที่คุณบอกว่าจะเปลี่ยนบางคนลงสนาม นั่นเพราะอยากดูพวกเขาไว้ใช้ในฤดูกาลหน้าด้วยหรือเปล่า
ฤดูกาลนี้ด้วยครับ บางคนผมว่าควรได้ลงเล่นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ เพราะพวกเขาซ้อมดีมาก แล้วก็เก่งพอจะเล่นให้ทีมอยู่แล้ว เพียงแต่ผมเลือกใช้ผู้เล่นชุดเดิมเป็นส่วนใหญ่ตลอดทั้งฤดูกาล ตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่จะให้พวกเขาได้ลงสนามบ้าง เพื่อดูว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในจุดไหน ซึ่งแน่นอนครับมองไปถึงฤดูกาลหน้าด้วย แต่เหตุผลหลักคือพวกเขาสมควรได้โอกาสแล้ว
สุดท้ายครับ มีแฟนๆ หลายคนบอกว่าชอบมากที่เห็นคุณฉลองในสนาม แล้วก็หลังเกมที่แอนฟิลด์ รู้สึกเหมือนคุณกับแฟนบอลผูกพันกันมากขึ้นไปอีก คุณรู้สึกแบบนั้นไหม
ค่าจะมากขึ้นได้อีกนะครับ เพราะตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่ ผมก็รู้สึกเลยว่าแฟนๆ สนับสนุนผมเต็มที่ ไม่ใช่แค่ทีม แต่ผมด้วย แล้วพอเราชนะอะไรสักอย่างด้วยกัน มันก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผมกับทีมงาน ทีมกับแฟนบอล หรือผู้เล่นในทีมเองก็เหมือนกันหมดเลย พอได้ชูถ้วยด้วยกัน มันเหมือนพาเราขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
แล้วสำหรับฮาวีเอลเลียต เขาบอกว่าอยากอยู่ต่อและสู้เพื่อตำแหน่งของเขา แม้จะได้ลงไม่เยอะนักในฤดูกาลนี้ คุณมองว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของอนาคตทีมไหมครับ
อย่างแรกเลย ผมว่ามันสำคัญมากนะ ที่นักเตะที่อยู่กับเรารู้สึกอยากอยู่ต่อ มันเป็นคำชมอย่างดีสำหรับทุกคนที่ทำงานในสโมสรนี้เลย สำหรับฮาวีเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นมากเท่าที่ควรจะได้ แต่มันก็เพราะว่าเรามีนักเตะเก่งๆเยอะมาก และหลายครั้งผมเลือกใช้งานคนอื่นมากกว่า อีกอย่างคือเขาเจ็บยาวไปพักหนึ่งด้วย ผมพูดตรงๆกับเขาเลยว่า ตอนที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บใหม่ๆ เขายังไม่เหมือนเดิม แต่ช่วง สองสาม เดือนหลังนี้ กลับมาอยู่ในระดับเดิมแล้ว ซึ่งนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาได้ลงมาขึ้น ถ้าไปดูนาทีที่เขาได้เล่นในช่วงเดือนหลัง เทียบกับก่อนหน้านี้ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็แปลว่า ผมเองก็รู้สึกดีกับฟอร์มเขา ตอนนี้มากกว่าตอนที่เขากลับมาครั้งแรก
นักเตะอย่างฮาวีหรือเคซี่ เขาต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรกับคุณไหมในช่วงเดือนสุดท้ายนี้
ผมไม่คิดว่าพวกเขาต้องพิสูจน์อะไรให้ผมดูนะ เพราะผมเห็นพวกเขาทุกวันในสนามซ้อม แล้วก็เคยเห็นพวกเขาลงเล่นให้ทีมมาแล้ว ส่วนฟีเดริโกถึงจะยังไม่ได้ลงเล่นให้เรามาก แต่เขาก็มีเส้นทางอาชีพที่ดีมากจากสโมสรอื่นก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้ต้องการให้พวกเขาพิสูจน์ตัวเองหรอกครับ แต่ผมว่าเขาเองนั่นแหละที่อยากพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขาดีพอสำหรับทีมนี้ ซึ่งผมรู้ว่าเขาทำได้อยู่แล้ว และผมเชื่อว่าตัวเขาเองก็รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้จะพักผู้เล่นหลักทุกคน แล้วเอาแต่ตัวสำรองลงหมดนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน ผมเคยทำแบบนั้นครั้งหนึ่ง ตอนเจอบลัฟ น่าจะหมายถึงเกมเยือนทีมรองบอล แล้วก็โดนสื่ออย่างพวกคุณเล่นสนักเลย ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้จะมีการสลับบางตำแหน่งครับ แต่ไม่ใช่เปลี่ยนยกชุดแน่นอน
คุณพูดเองว่าตอนนี้เริ่มคิดถึงฤดูกาลหน้าแล้ว ซึ่งปกติคุณจะคิดทีละนัดเท่านั้น การคว้าแชมป์ล่วงหน้าแบบนี้ทำให้คุณวางแผนอะไรสำหรับซีซั่นหน้าได้มากขึ้นไหม
อืม มันมีหลายอย่างเลยครับ ที่จะส่งผลต่อฤดูกาลหน้า อย่างบางทีมอาจต้องไปเล่นคัพเวิลด์คัพด้วยซ้ำ แล้วจะบอกว่าการได้แชมป์ล่วงหน้ามันช่วยไหม บางมุมก็ใช่นะ สิ่งที่ชัดที่สุดสำหรับผม คือก่อนหน้านี้เวลาเราคุยกับนักเตะใหม่ๆ ที่อยากดึงเข้ามา ผมมักจะพูดเสมอว่า แฟนบอลเหล่านี้พิเศษมาก มันพิเศษจริง ๆ ที่ได้เล่นให้สโมสรนี้ แต่หลังจากเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นอีกแล้ว เพราะแฟนๆ แสดงให้เห็นหมดแล้วว่าพวกเขาเป็นยังไง บรรยากาศตอนฉลองแชมป์มันสุดยอดมาก ทั้งในสนามและหลังเกม ที่สำคัญคือไม่มีใครวิ่งลงไปในสนามเลย ทุกคนอยู่ในอัฒจันทร์ ฉลองกันอย่างมีพลังและมีระเบียบ นั่นแหละของจริง ผมว่าการที่เรามีทั้งแชมป์และมีแฟนบอลแบบนี้ มันเป็นจุดดึงดูดที่ใหญ่สำหรับนักเตะที่เราอยากได้มาร่วมทีมแน่นอน แต่ถ้าถามว่าการได้แชมป์เร็วแบบนี้ช่วยเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลหน้าแค่ไหน มันตอบยากครับ
ดูจากฟอร์มของทีมอังกฤษในยุโรปปีนี้ คิดว่านี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพรีเมียร์ลีกใช่ไหม เพราะทีมอย่างแมนยูอยู่ที่ สิบสี่ สเปอร์สที่ สิบหก แต่ก็ยังอาจได้ลุ้นไปยุโรปอยู่
ครับ แต่ผมคิดว่าทีมอันดับ สิบสี่ กับ สิบหก ของพรีเมียร์ลีกมีเงินมากกว่าทีมอันดับหนึ่งในลีกฮอลแลนด์เยอะเลยนะครับ มันก็เลยไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไร ที่ทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วเราก็มีหลายทีมเลย มีงบเยอะกว่าทีมในลีกอื่น ๆ ทั่วโลก ยกเว้นบางทีมอย่างบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด และอีกไม่กี่ทีมเท่านั้น มันก็ไม่แปลกใจที่ทีมจากอังกฤษสามารถไปได้ไกลในยุโรป โดยเฉพาะในคอนเฟอเรนซ์ลีกและยูโรปาลีก เพราะเรื่องเงินมันต่างกันมากจริง ๆ เมื่อเทียบกับทีมอื่น ๆ ที่แข่งในรายการนั้น ส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่ามันยังพอสูสีอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นการที่อาร์เซนอลยังอยู่ในรอบรอง ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จใหญ่เลย มันแสดงให้เห็นว่าในลีกนี้มีเงินมากแค่ไหน และลีกนี้แข็งแกร่งแค่ไหน แต่จริงๆ เราทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงฤดูกาลนี้ก็รู้ได้ว่าพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นลีกที่ดีที่สุด และแข่งขันกันเข้มข้นที่สุดในโลก มีไม่กี่ลีกหรอกครับ ที่ทีมอันดับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ซึ่งปีนี้อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่ทีมอย่างยูไนเต็ดกับสเปอร์สอยู่อันดับนั้น เพราะปกติพวกเขาไม่อยู่โซนนั้น อาจถึงจะเป็นทีมที่ปกติอยู่อันดับกลางๆ ก็ยังมีผู้เล่นที่สามารถเล่นกับทีมอันดับ หนึ่ง สอง หรือ สาม ได้เลย ซึ่งคุณจะไม่เห็นแบบนี้ในลีกอื่นครับ
คุณพูดไว้ว่าเชลซีเป็นทีมที่เล่นดีกว่าในเกมแรก แล้วก็ดูเหมือนจะจัดการเรื่องแท็กติกได้ดีมากๆ น่าจะสร้างปัญหาทางแท็กติกให้กับคุณมากที่สุดในฤดูกาลนี้เลย คุณสนุกกับการเจอเกมแบบนี้ไหม แล้วคิดว่าการเจอกันวันอาทิตย์นี้จะเหมือนกันไหม
ใช่ครับ เพราะเชลซีเล่นสไตล์เดิมเหมือนที่เล่นที่แอนฟิลด์แล้วก็เล่นสไตล์เดิมมาตลอด จะเรียกว่า สาม สอง สี่ หนึ่ง ก็ได้ พวกเขาชอบดันกองหลังคนหนึ่งขึ้นมาอยู่กลางสนาม แล้วเกมที่เจอกับเราก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเราเห็นพวกเขาเล่นแบบนี้มาแล้ว ผมว่าประมาณนัดที่ สิบเอ็ด หรือแถวแถวนั้นที่เราเจอกัน เราเองก็รู้ว่าพวกเขาจะทำแบบนี้ แต่เราอาจจะป้องกันได้ไม่ดีพอ หรือไม่งั้นก็คือพวกเขาเล่นดีจริงๆ ซึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของเชลซีในฤดูกาลนี้เลย แต่พ้นจากเรื่องแท็กติกแล้ว ทีมเขาก็มีผู้เล่นดีๆ เยอะมาก นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องเจอให้ได้ ไม่ใช่แค่แผนการเล่น แต่คือผู้เล่นที่คุณต้องสู้ด้วยในสนาม
พูดถึงผู้เล่น อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เพิ่งถูกเสนอชื่อเข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้รับความสนใจเท่าคนอื่นๆเท่าไหร่ คุณคิดว่าเขาสำคัญกับความสำเร็จของทีมคุณมากแค่ไหนในฤดูกาลนี้
สำหรับผมนะ เขาไม่ได้ถูกประเมินต่ำเลย เพราะเขาลงเล่นแทบทุกเกม หรืออย่างน้อยก็เกือบทุกเกม ถ้าไม่ได้ลงก็เพราะต้องพักหรือติดอาการบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมาก ฉลาดในการเล่นและเล่นบอลได้สบายมากๆ สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นสำหรับผมคือ ปกติแล้วผู้เล่นที่มีความเข้าใจเกมดีๆ และเล่นบอลได้เนียนแบบนี้ มักจะไม่ค่อยดุดันหรือเล่นเข้มข้นเวลาที่ไม่มีบอล แต่เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำได้ทั้งสองอย่าง เข้าใจเกมดี เล่นบอลดี และมีความมุ่งมั่นสูง เวลาที่ไม่ได้ครองบอล เขาโดดเด่นในแผงมิดฟิลด์ของเราเรื่องนี้เลย
ขอโทษครับ ขอถามเรื่องคอนเนอร์ แบรดลีย์หน่อย เขาจะลงเล่นสุดสัปดาห์นี้ได้ไหม
เขาจะลงซ้อมกับทีมวันนี้ครับ นั่นคือจุดเริ่มต้น แล้วค่อยดูว่าเขาทำได้แค่ไหน ถ้าทุกอย่างไปได้ดีในวันนี้และพรุ่งนี้ เขาน่าจะมีชื่อในทีม แต่อาจจะยังไม่พร้อมเป็นตัวจริงก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together สองสี่เจ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, twenty-four seven. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't Done.